มาถึงแล้วค่ะวันที่แม่รอคอยนะคะ เปิดเทอมวันแรกของน้องกวีนะคะ เรามาดูกันว่าเจ้าแสบของเราจะเป็นยังไง ตามที่คาดคิดค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ สำรวจของเล่นก่อนเลย เจอรถไฟโทมัสนะคะ ถูกใจมากๆเลย และตอนนี้นะคะ คุณยายกำลังจะไปส่ง เจอคุณครูก็สะบัดมือไปกับคุณครูเฉยเลยสัปดาห์แรกนะคะ จะได้เรียนแค่ครึ่งวันนะคะ ถึงตอนเที่ยง หลังจากที่เจ้าแสบของเราได้เจอเพื่อนและของเล่นนะคะ ก็สนุกสนานมากๆเลย ภาพกิจกรรมที่คุณครูฝากมาให้ก็รู้เลยว่ามีความแสบแฝงอยู่ในแววตานะคะ ได้เวลามารับแล้วนะคะ เราไปฟังกันว่า
ไข่อะไร
เปิดเทอมวันแรกเป็นยังไง
ไข่เป็นสีเหลืองไงตัวเล็กเล่นมาแล้วอ่ะ
หรอ
มันเป็นของเล่นนะ
หรอมันมีอะไรบ้างของเล่นน่ะ มันมีอะไร
เพราะว่าไก่อ่ะมันแตกออกมามันก็เห็นมันจะมีไก่ด้วยนะ
เขาเรียกว่าไก่ฟักออกมาจะเป็นไข่ใช่ไหมพอออกลูกมาเป็นไข่ใช่ไหมครับ
มีไก่ เฮ้ ยมันฟักไข่เหรอมันแตกแล้วอ่ะ
เออมันฟักไข่นั่นแหละแล้วนี่หิวข้าวปะเนี่ย
หิว
หิวกินข้าวอีกใช่ไหม อยากกินอะไร
กินหัวยับ
กินก๋วยจั๊บเดี๋ยวให้คุณตาคุณยายทำไว้ให้นะ ใส่อะไรบ้าง
ไข่เท่นไข่หมูเด้งให้เยอะๆไข่เลือดด้วย
โอเคโอเค โอเคโอเค
แล้วก็ไข่ดูหูด้วย
ใส่เต้าหู้ด้วยโอเค แล้วอยากกินอะไรอีกไหม
กินหอย กินผัดวุ้นเส้น
กินผัดวุ้นเส้นด้วยอ่าฮะ โอเคแล้วกินอะไรอีกเปล่า
ไม่กิน
ไม่กินพอแล้วใช่ไหม
โอเค
โอเคได้เลย เดี๋ยวจัดให้
แม่ไปแอบที่ต้นไม้โรงเรียนโตเล็กทำไมอ่ะ
แล้วก็แม่ไปแอบดูตัวเล็กเล่นสไลด์กับเพื่อนๆไง
แม่มันมีสีส้มนะ รถไฟสีส้มอ่ะ
เหรอมีรถไฟสีส้มด้วยเหรอ
ใช่
อืมแล้วมีอะไรอีกอ่ะ
แล้วมีรถไฟอีกคันหนึ่งเยอะมากเลยนะเหมือนกันเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ อยากไปเล่นด้วยจังขอคุณครูเข้าไปเล่นด้วยได้ไหม ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็แตกนะเดี๋ยวรถไฟก็พังแหละ
เอาทำไมอ่ะแม่ตัวใหญ่เกินไปเหรอ
แม่ต้องเข้ารถไฟใหญ่ๆนะตัวเล็กเข้ารถไฟใหญ่ๆกับแม่นะ
โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ได้นะครับ